วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องนกยูงผู้โอ้อวด ณ ป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์มีนกยูงตัวหนึ่งอาศัยอยู่มันความภาคภูมิใจในขนปีกอันงดงามของมัน ขนนั้นเปล่งประกายระยิบระยับราวกับอัญมณี สะท้อนแสงแดดเป็นประกายสีรุ้งเมื่อยามนกยูงกางปีก สวยราวกับเป็นพัดวิเศษที่ประดับประดาด้วยสีสันอันสดใส เมื่อนกยูงเดินผ่านไปที่แห่งไหนก็จะมีแต่สัตว์อื่นๆ มองตามขนของนางขนหางสีรุ้งกระจายออกเป็นพัดงดงามราวกับดอกไม้บานสะพรั่ง
โอ้โห ทำไมมันสวยอย่างนี้ฉัน ไม่เคยเห็นขนใครสวยขนาดนี้ มาก่อนเลยลูกหมูพูดและทำตาโต
นกยูงมักอวดโฉมไปมารำแพนด้วยความเย่อหยิ่งมันจิกขนตัวเองอย่างทนุถนอมชื่นชมความงามของมัน และเยาะเย้ยขนนกชนิดอื่น ที่ดูหยาบกระด้างไร้สีสันเฮ้อ น่าสงสารขนพวกเจ้าจังขนช่างหยาบกร้านเสียจริงๆเลย ทุกๆวันนกยูงมันก็เฝ้าแต่ทำความสะอาดขนของมันอยู่ๆและชื่นชมตัวเองตลอดเวลา ทำไมเราถึงสวยอย่างนี้นะขนของเราสวยกว่าขนนกตัวอื่นๆมันทั้งยิ้มทั้งพูดในความงามของตน วันหนึ่งนกยูงได้ยินเสียงหัวเราะ คิกคักดังมาจากพุ่มไม้มันมองไปด้วยความโกรธ มั่นใจว่าเหล่านกตัวเล็กๆกำลังหัวเราะเยาความงามของมันอยู่อย่างแน่นอน นกกระจอกตัวเล็กบินออกมาตอบคำถามนกยูงด้วยน้ำเสียงเรียบเฉียบ พวกเราไม่ได้หัวเราะเยาะความงามของเจ้านะ แต่เรากำลังขำขันในความหยิ่งยโสของเจ้าต่างหาก นกยูงรู้สึกโกรธมากขนปีกของมันสั่นระริกด้วยความโมโห พวกเจ้าหมายความว่าอย่างไร ฉันมีสิทธิ์ที่จะภูมิใจในความงามของฉัน นี่มันขนของฉัน ขนที่สวยงามมากๆจนพวกเจ้าไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้ พวกนกขนหยาบเอ๋ยพวกเจ้ามักจะชอบนินทาฉันทุกวันฉันรู้ดีแต่เอาเถอะฉันไม่ใส่ใจอยู่แล้ว และนกยูง มันก็เดินไปที่สนาม เพื่อทำความสะอาดขนเหมือนทุกๆวัน นกกระจอกส่ายหัว ความงามที่แท้จริง ไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่มาจากจิตใจที่ดีงามและการให้ แต่นกยูงมันก็ไม่ได้ใส่ใจมันเดินหนีอย่างสง่างาม วันหนึ่งนกยูงมันเดินไปเจอกวางสาวตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ที่ชายป่ากวางมันมีรูปร่างผอมเพรียวมากขาสวยเขาบนหัวก็สวยมันจึงเดินเข้าไปใกล้และถามว่าทำไมรูปร่างลักษณะของท่านช่างงดงามเสียจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นกวางตัวไหนสวยแบบเจ้ามาก่อนเลย กวางสาวเงยหน้าขึ้นมาสปตาและพูดว่าเจ้าก็สวยเหมือนกันนะ และฉันก็ขอบคุณที่เจ้าที่สำหรับการชมแต่ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากมีรูปร่างที่ไม่สวย ขาใหญ่ๆเขาทู่ๆบนหัวนกยูงได้ยินดังนั้นจึงพูดต่อว่าการที่มีแต่ความสวยแบบนี้มันดีซะอีกมีแต่สัตว์อื่นๆอิจฉา แสดงว่าเจ้ามองแต่ความงามแต่ไม่ได้มองเห็นภัยที่มาจากความงามเลยใช่ไหมกวางกล่าว มันเป็นยังไงเหรอฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยความสวยกับการมีภัยนกยูงสงสัย ครั้งหนึ่งฉันเคยหลงตัวเองว่าฉันมีขาเรียวสวยขนสวยรูปร่างสง่างามมีเขาที่สวยพอดีกับตัวฉันชื่นชมตัวเองทุกวันวัน ฉันเป็นแบบนั้นนานมากฉันไม่คุยกับใครไม่มีเพื่อนเพียงเพราะฉันมัวแต่ดูแลขารูปร่างตัวเอง วันนั้นมันเป็นวันที่ฉันไม่เคยลืมเลยฉันออกไปกินหญ้ากับครอบครัว มีนายพรานออกล่าสัตว์ปลายกระบอกปืนนั้นเล็งมาหาฉันตัวเดียว เพื่อจะเอาขาที่ฉันคิดว่าเรียวขนที่ฉันคิดว่าสวยเขาที่ฉันคิดว่าสง่างาม ของฉันไปประดับห้องคนรวย ทั้งทั้งที่ครอบครัวฉันมีตั้งหลายตัวแต่พวกนายพรานไม่เลือก เพราะว่าพี่น้องของฉันขาไม่สวยขนหยาบกร้าน เขาหักหักไม่มีความสวยงามซะเลยกว่าฉันจะรอดเสียงปืนมาได้ก็แทบแย่ ฉันจึงตระหนักว่าความงามภายนอกมันก็คือภายนอกอย่างที่สัตว์ตัวอื่นๆพูด ทำให้นกยูงมันเริ่มตระหนักคิดตามคำพูดของกวาง ฉันกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะนกยูงพูด ระหว่างทางมันเฝ้าครุ่นคิดตลอดว่า สิ่งที่กวางพูดนั้นให้ข้อคิดที่สำคัญมาก นกยูงย้อนคิดเรื่องราวที่ผ่านมา มันมองไปรอบๆป่า เห็นแต่นกตัวอื่นที่บินหนีไปไม่ยอมเข้าใกล้มันเลย นกยูงรู้สึกละอายใจมันเดินกลับไปที่รังมองดูขนปีกอันสวยงามของตัวเอง แต่วันนี้มันกลับรู้สึกไร้ค่ามากๆเลย นกยูงเรียนรู้บทเรียนสำคัญในวันนั้น มันตระหนักว่าความงามภายนอกไม่สามารถซื้อมิตรภาพหรือความสุขที่แท้จริงได้ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงนิสัยพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนและช่วยเหลือผู้อื่น ฉันขอโทษทุกๆท่านด้วยนะในที่ผ่านมาฉันรู้สึกผิดจริงๆ ที่ทำตัวโอ้อวดความสวยงามของตนเองและด้อยค่าผู้อื่น นกทั้งหลายก็ให้อภัยนกยูง นกยูงมันกลับมาเจอกวางสาวอีกรอบหนึ่งเพื่อมาขอบคุณ บทเรียนชีวิตที่ถ่ายทอดออกมาให้มันได้เห็นความสำคัญของรูปร่าง ภายนอกไม่สำคัญเท่ากับภายใน และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง